สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเจ๊แอนพาชิมพามาชิมอีกแล้วค่ะร้านส้มตำในหมู่บ้านดอนเปร็ง นี่นะคะร้านส้มตำร้านนี้นะคะอยู่กลางหมู่บ้านเลยใครๆก็รู้จัก ชื่อร้านส้มตำของพี่ส้มนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันเลยนี่กำลังขายของอยู่เลย สวัสดีค่ะพี่ส้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ส้มวันนี้นะคะ เจ๊แอนพาชิมนะคะจะพาทุกคนมา รู้จักร้านส้มตำของพี่ส้มนะคะวันนี้มีขอพี่ส้มช่วยแนะนำนิดนึงนะคะว่ามีส้มตำอะไรบ้าง
ก็มีพวกตำถั่วนะเนาะตำป่าตำซั่วตำไทยตำไทยไข่เค็มมียำคอหมูย่างค่ะ
อ๋อมี
จะมีตำแตง
ทุกอย่างเลย
มี จ้ะ
อันนี้อยู่กลางหมู่บ้านดอนเปร็งนะพี่ส้มเนาะ
ค่ะ
ก็คือถ้างั้นวันนี้นะคะพี่ส้มหนูขอชิมเป็น หนูเห็นมีตำหอยดองด้วย
จ้ะตำหอยดองค่ะ
ตำหอยดองนะคะแล้วก็ซุปหน่อไม้
ค่ะค่ะ
หนูขอเป็นตำหอยดองซุปหน่อไม้แล้วก็ขอเป็นขนมจีน หนึ่งจาน
ค่ะค่ะค่ะ
อย่างเนี้ยอย่างละจานนะพี่ส้มนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตำหอยดอง
เดี๋ยว เรามาดูพี่ส้ม ฝีมือแม่ค้าประจำหมู่บ้านของเรานะคะ มาดูได้เลยค่ะว่าเขาพี่ส้มหนูขออนุญาตถ่ายทำวิธีการ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ตำ ของพี่ส้มเนาะ
เอาเผ็ดปานกลางนะคะ
เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยพี่ส้ม
เผ็ดน้อย
<laughs> อันนี้เราอาจจะสั่งเผ็ดได้นิดนึงนะคะ
ผงนัว
อืมจ้ะ
อยากนัวเยอะใส่เยอะนัวน้อยใส่น้อย
จ้าจ้ะ
เอาหอยไม่ใส่ปลาร้านะหนูใส่ปลาร้าป่ะคะไม่ใส่นะ
จ้าจ้า ไม่ใส่ปลาร้าจ้า ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นคนในหมู่บ้านไหมพี่ส้ม
ค่ะหนูบ้านแล้วก็แถวๆนี้แหละหนูแถวนี้
อ๋อขายมานานแล้วเนาะพี่ส้ม
โอ้ 15 ปี16 ปีแล้วเนาะ
อ๋อเหรอ 15-16 ปีโอ้โห
ขาย จ้า
นานพอสมควรเลยอยู่ประจำ
จ้าขายมา 15 16 ปีแล้ว
แสดงใครๆก็ต้องรู้จัก
จ้าพอรู้จัก
มาทางหมู่บ้านดอนเปร็งนะคะ มีทั้งตำใส่ถุงด้วยแล้วก็ใส่จานทานที่นี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปเอาจานแป๊บนึง
กินตำหอยดองนะ โอเคปะเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวแม่กินนี่ก็ไปข้าวไปกินได้เลยนะโอเคปะแล้วเดี๋ยวแม่ อันนี้เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่ส้ม
ประมาณ3 โมงเช้าเนาะ
สาม
ลูกค้ามาเช้าก็ขายเช้าอ่ะ
จ้า
7 โมง8 โมงก็ ขายได้แล้วจ้ะอันนี้ตำหอยเนาะ
อ๋อ
ยกไป เดี๋ยวเราตำ ซุปหน่อไม้เนาะ
จ้า อ๋อเมนูต่อไปนี่เราเป็นซุปหน่อไม้ไหมคะพี่ส้ม
ค่ะซุปหน่อไม้นะซุปหน่อไม้จ้ะ
อาจ้าซุปหน่อไม้ เผ็ดน้อยนะพี่ส้ม
ค่ะ
จ้า
ตัดหวานหน่อยเนาะตัดหวาน
จ้าจ้า
หน่อไม้ต้องใส่ปลาร้า
อืม ปลาร้านี่ปรุงเองหรือเปล่าคะ
ปลาร้าต้มจ้ะปลาร้าต้มสุกเนาะ
ต้มสุกปรุงเองเนาะอ๋อ
จ้ะ
หอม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 ปลาร้า <chuckles> นี่ร้านนี่ปิดวันไหนมั่งอะคะ
เหรอปิดปิดเหรอ
หมายถึงหยุดขายวันไหนมั่งเออจ้าจ้าพูดผิดเนาะ
หยุดแล้วนะ พี่ก็ขายทุกวันแอนถ้า ขายทุกวันหนูถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่หยุดไง
อ๋อ
จ้ะเลี้ยงลูกไปด้วย
อ๋อ อ๋อเลี้ยงลูกด้วยทำ
จ้าลูกไม่
ของขายด้วยเนาะ
ค่ะวันไหนลูกไม่สบายก็คือ
ออกถึงหยุดใช่ไหมคะอ๋อขายกับบ้านขายอยู่ที่บ้าน
หยุดจ้ะ ค่ะ
หอมกลิ่นมะนาว
ไม้
โอ้ทำเร็วมากรวดเร็วทันใจ
ค่ะ ซุปหน่อไม้เผ็ดน้อยค่ะ
จ้าจ้าอือหือ นี่นะคะ อุ้ยนอกจาก ส้มตำแล้วยังมีลูกชิ้นขายลูกชิ้นด้วยนะคะ
ค่ะลูกชิ้นหนูไม้5 บาท10 บาทค่ะ
อ๋อมีทั้งลูกชิ้นไม้ละ5 บาทไม้ละ 10 บาทเต็มตู้เลยนะคะอันนี้
ค่ะ ไม้ 5 บาท10 บาทจ้ะมีหมูมีเนื้อ
อืมมีทุกอย่าง โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เรามาลองชิมส้มตำนะคะ ร้านของพี่ส้มอยู่อุ้ยอันนี้ ดูเยอะมากเลยอะ แล้วนี่ โอ้โห เยอะนะคะเนี่ยเมื่อกี้นี่ลืมถามราคา เดี๋ยวนะคะ พี่ส้มคะอันนี้นี่ส้มตำนี่จานราคาเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
ส้มตำไม้นี่ก็เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ 20 บาทค่ะ
20 บาท
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ส้มแป๊บนึง <laughs> ทุกคน20 บาท20 บาทค่ะโอ้โห งบน้อยเรามาทานได้เลยค่ะมา ตักสวยๆ ตำหอยดองนะคะแอนจะทานกับขนมจีน20 บาทค่ะ มาค่ะ เผ็ดน้อยตามต้องการพร้อมด้วยมีหอยด้วยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะเรามาชิม ซุปหน่อไม้ อันนี้ขอนัวๆเลยนี่เลยค่ะ ร้านพี่ส้มเนี่ย เห็นสีสันอย่างเงี้ยสั่งรสได้นะเผ็ดมากเผ็ดน้อย สำหรับแอนอะส้มตำขอเป็นเผ็ดน้อยหน่อยอันนี้ก็โอเคเลย จะชอบมากคือซุปหน่อไม้ขออีกสักคำหนึ่ง ยั่วๆกันไปนะคะ ใครผ่านมาหมู่บ้านดอนเปร็งนะคะมาทานได้เลยในราคานี้20 บาททุกจาน สั่งใส่ถุงไปทานที่บ้านได้นะคะอันนี้เป็นขวัญใจของหมู่บ้านดอนเปร็งเลยค่ะ ทำไร่ทำนานี่มาได้เลยค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรา เจ๊แอนพาชิมนะคะเดี๋ยวขอชิมส้มตำกับซุปต้นไม้ต่อนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปครั้งหน้า เจ๊แอนจะพาทุกคนไปชิมอะไรที่ไหนนั้นโปรดติดตามด้วยนะคะ ส่วนรอบนี้ครั้งนี้เนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย